ก็สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตามทางช่อง YouTube Man Audio Light and Sound นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะก็ว่างนะครับ เป็น ช่วงว่างๆนะครับ ก็จะเอา power นะครับที่ หลังจากเราใช้งานนะครับมาหนักหน่วงเลยทีเดียวนะครับ ก็จะมาเป่าฝุ่นสักหน่อยนะครับ ก็ ประมาณปีจะ2 ปีแล้วมั้งครับที่ไม่ได้เปิดเลยนะครับ ไม่ได้เปิดฝา power เลยนะครับ เพื่อจะ ไม่ได้เปิดมาดูเลยแหละนะครับ แต่วันนี้ว่างนะครับ ก็ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะครับ ก็จะมาบำรุงสักหน่อยนะครับ ดูแลกันสักหน่อยนะครับ เพราะว่าเราใช้มาก็นานนะครับ เป็นปีนะครับ ฝุ่นก็คงจะเยอะแหละนะครับ วันนี้ก็ เป็นการลงคลิปนะครับ ก็สำหรับช่องของผมก็ไม่ได้ลงคลิปนานแล้วนะครับ ก็เป็นอาจการ อัปเดตคลิปก็แล้วกันนะครับ แล้วก็จะมาเปิดpower ให้เพื่อนๆได้รับชมด้วยนะครับ ในค่ายแอนณัฐพงศ์นะครับ ก็เป็น NPE นะครับ C 2002 2แท่นนะครับ แล้วก็มี C 1000 วัตต์นะครับ แล้วก็แอมประกอบนะครับ 1,200 วัตต์นะครับ ที่ผมใช้อยู่ทั้งหมด 4 แท่นนะครับ ก็จะมาเปิดตัวแรกให้ดู แต่ตัวแรกผมก็ เปิดน็อตไว้แล้วนะครับ มาดูกันเลยนะครับ สำหรับแท่นแรกนะครับ ผมก็เปิดน็อตไว้แล้วนะครับ มาดูด้วยกันนะครับ ใช้มาประมาณปีกว่านะครับ ฝุ่นเยอะขนาดไหนนะครับ มาดู พร้อมๆกันได้นะ ก็ไม่ค่อยเยอะนะครับ ฝุ่นไม่เยอะ เพราะว่า ดูแลดีนะครับ เป็นที่ค่อนข้างที่จะดูแลดีนะครับ นี่ก็คือโสมหน้านะครับ ภายในของ NPE นะครับ ขออนุญาตนะครับ เป็นโสมหน้าของเขานะครับ capacitor ก็จะมีอยู่ 8 ลูกนะครับ หม้อแปลงก็ค่อนข้างใหญ่นะครับC 22นะครับ ผมใช้อยู่ เบสข้างละ3ใบนะครับ เบส18 นิ้วโครงหล่อนะครับ ข้างละ3ใบ ก็ยังอิ่มๆนะครับ ก็ดอก1,000 วัตต์นะครับ ใช้วัตต์ไม่เยอะนะครับ ก็จะมี โครงการนะครับหรือว่าปีนี้นะครับ ก็จะมีแผนเอา switching นะครับ เป็น SAE PXN 10X นะครับ มาขับเบสนะครับสำหรับปีนี้นะครับ เดี๋ยวจะอัปเดตลงอีกครั้งนะครับ สำหรับปีนี้ก็ใช้ รุ่นนี้ไปก่อนนะครับ ผมจะไม่ปล่อยออกนะครับ ก็ ซื้อเพิ่มนะครับ จะซื้อเพิ่มนะครับ ไม่ได้ปล่อยออกนะครับ วันนี้ก็จะมา อัปเดตคลิปเฉยๆนะครับ เป็นการไม่ได้ลงคลิปนานนะครับ ก็ชมบรรยากาศนะครับ การเป่าฝุ่นนะครับ
A few moments later.
ครับสำหรับอุปกรณ์ของเรานะครับ ก็ ธรรมดาครับเป็นไดโวนะครับไดโวเป่าลมนะครับ เราก็จะเป่าฝุ่นนะครับทำความสะอาดเขาสักหน่อยนะครับ
A few minutes later.
ครับก่อนอื่นนะผมลืมบอกเทคนิคนะครับ ก็พัดลมตัวนะครับพัดลมที่ใช้ในการระบายความร้อนของแอมนะครับ เวลาเราเป่าลมนะครับ พัดลมเขาจะหมุนไปด้วยนะครับ นี่นะครับ ซึ่งมันอาจจะมีไฟย้อนกลับนะครับ ผมก็จะเอา ไม้ตะเกียบนะครับ ยัดไว้นะครับ ยัดไม่ให้พัดลมของเขาหมุนนะครับ ไม่ให้พัดลมเขาหมุนนะ กลัวแบบว่าไฟย้อนกลับนะครับ แล้ว มันจะเกิดความเสียหายได้นะครับ
Okay.
อันนี้เป็นความเชื่อของผมนะครับ พี่มีเทคนิคอะไรก็ ไม่ว่ากันนะครับ
ไม่สั่นพี่น้องไม่สั่นมาเนี่ย ลานสาวจอมผ้าผู้นางสาบลาบอยู่หน้าเวทีมีแต่หน้าตาดี น่ารักฟังไอ้แสนดีใจ ถือดอกกุหลาบผู้สาวว่าที่ละคนของไทย คนถือพวงมาลัยก็หอบที่อายยังว่า จัดงานยิ่งใหญ่อยู่ข้างทางฟ้าดาว คืนนี้เขามีหมอลำลูกสาวคนงามมานั่งเดลอ ลานสาวเจ้าภาพลูกสาวที่แต่งยังเลยอายยังโตยังโต
<laughs>
ขอแต่งให้เธอบ่แม่นของจำเป็น ขอให้เพียงแค่ให้ในสักวันเป็นโต แค่ให้ในสักวันให้เป็นโต เจอละเกินสาวดอกลาจากปากที่มา ตลาดทางอยู่บอกคำสาวผู้มาฟังลำในงานคืนนี้โตใช้นี่ศิลปินต่อยต้องไปหาลำโดยพื้นบอกเคยพ่อผู้งาม ที่มาผมมาลำในงานอีกนะที่บอกพี่น้อง เจอที่ในมกรา ที่แสงแสงเพลง สู้สอง บ่ต้อง ไอ้เองสินั่งคอยท่าเขียนไปสัญญาอยู่อุดรธานี ฮอดมือวันงานสองเฮาค่อยมาพ้อกันอีกทีมักหลานเจ้าภาพงานนี้ให้มาลำฟรี
ครับทุกคนหลังจากที่เรานะครับเป่าฝุ่นเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ จะให้ชมบรรยากาศอุปกรณ์ ด้านในของ power แต่ละรุ่นอีกรอบนะครับ ก็มี NPE นะครับ C นะครับ 1,000 นะครับ หม้อแปลงเขาใหญ่นะ ลูกใหญ่นะครับ หม้อแปลงลูกโตมากนะครับ ก็มีทรานซิสเตอร์นะครับ ข้างละ3ข้างละ3นะครับเป็น6ตัวนี้นะข้างละ6คู่นะครับ ข้างละ3คู่นะครับของ รวมเป็น6คู่นะครับ ก็จะมี capa นะครับ capa 2ลูกนะครับ บอร์ดเขาจะเป็นบอร์ดของรุ่นใหญ่เลยนะครับรุ่นเดียวกันมั้ง บอร์ดจะเป็น น่าจะ รุ่นเดียวกันกับ C ของมัน2นะครับแค่ หยิบออกมาใส่นะหรือเปล่า รุ่นเดียวกันนะครับหยิบออกมาใส่นะ ของ C 1000 วัตต์นะครับก็แค่เพิ่ม capa 2ลูกนะครับ ใส่ capa 2ลูกเข้าไปนะแต่เป็นบอร์ดของ C 2002รุ่นเดียวกันนะครับแต่ตระกูล C นะครับจะบอร์ดเหมือนกันหมด แล้วก็ชุดป้องกันลำโพงนะครับตัวนี้นะครับ หลักก็มีแค่นี้นะครับ มาที่แอมประกอบนะครับ แอมประกอบก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็ของไอ้ บ้านหม้อนะครับ อุปกรณ์ของบ้านหม้อธรรมดานะครับตัวนี้ผมใช้ขับเสียงแหลมนะครับ ก็จะมี capacitor 6ลูกนะครับ อะไรนี่ไดโอดนะครับตัวหนึ่งนะครับ ทรานซิสเตอร์1 2 3 4 1 2 3 4 5 6ข้างละ6คู่นะครับ ก็หลักๆก็มีแค่นี้นะครับ C2002 นะครับ ใครว่าไม่แรงผมว่าแรงนะครับทนนะ power รุ่นนี้ครับทนนะครับ C2002 ผมก็ใช้ขับนะครับเบสข้างละ6ข้างละ3ใบนะครับ รวมแท่นหนึ่งก็6ใบนะครับทนนะ ใช้มา เล่น 5-6 ชั่วโมงก็ไม่มีปัญหานะครับ เล่นงานอิเล็กโทรนนะครับ ก็ไม่มีปัญหาใครที่มองกันอยู่นะครับก็ตัดสินใจนะครับใครที่ ชอบของหนักนะครับ มีอยู่2แท่นนะครับ แต่โครงการของผมก็จะเพิ่มเป็น switching นะครับ SAE 10X นะครับ คิดว่าหน้าฝนนี้จะเอามา เพิ่มอีก2แท่นนะครับเพราะว่าผมยังไม่มี power ที่จะ พอใช้งานนะครับ power ผมยังไม่พอใช้งานนะเพราะว่าผม สั่งตู้มาเพิ่มนะครับ power 2แท่นนี้ก็ C2002 ตัวนั้นใช้ขับนะครับใช้ขับเสียงกลางนะครับข้างละ4ใบนะครับ เพราะว่าตัวนี้ก็อีกแท่นหนึ่งแท่นนี้ ก็ขับเบสข้างละ3นะครับ ตัวนี้เสียงแหลมนะครับ power ประกอบเสียงแหลมแล้วก็ 4,000 วัตต์ผมใช้ขับมอนิเตอร์นะครับหน้าเวทีนะครับก็หลักๆก็มีแค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์นะครับฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ไว้โอกาสหน้าคลิปหน้าจะลงให้ดูใหม่ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ
ปีกายใช่ยังของเบอร์ว่าสิโทรมาเว้าใจคนเฝ้ารอคอยว่าหุ่นไกลกันแต่